สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน Workshop หนูน้อยนักประดิษฐ์ณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี วันนี้ก็จะมีวิทยากรจากร้าน Everyday ปัตตานีมาให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรมที่ 1 การร้อยลูกปัด ทางวิทยากรก็จะนำลูกปัดมาให้นักเรียนของเราได้ร้อยและได้ประดิษฐ์กันนะครับ กิจกรรมที่ 2 บีบวิปครีมลงบนกระจก วิทยากรก็จะให้นักเรียนของเราออกมาร่วมกิจกรรมบีบวิปครีมลงบนกระจกที่ทางวิทยากรได้เตรียมไว้ กิจกรรมที่ 3 ประดิษฐ์พวงกุญแจ ทางวิทยากรได้เตรียมสีและกระดาษที่เป็นรูปต่างๆ มาให้นักเรียนของเราได้สร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งทั้ง 3 กิจกรรมเป็นการฝึกสมาธิพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และส่งเสริมพัฒนาอาชีพสำหรับนักเรียนของเรา สุดท้ายนี้ขอขอบคุณวิทยากรจากร้าน Everyday ปัตตานี และฝากติดตามกิจกรรมของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานีไว้ด้วยนะครับ